อ่าเอาหน้าลงบัดนี้ แกงส้มแตงโมอ่อนใส่ปลากระพง โอ้คักคักคัก ข้างให้น้ำเดือดแล้วก็เอา หน้า
เครื่องแกง
เอาเครื่องแกงที่ว่าโขลกมันหาเอาลง ปลาให้มันเดือดอีกหน่อยหนึ่งเขาจึงเอาแตงโมใส่ ปลาเขาก็โขลกเรียบร้อยได้พี่น้องเอ้ยโขลกจนใส่กับเครื่องแกง โอ้ได้หุบจับเอาใส่แต่ละอันบ่
อืม
โอ้ บ่ได้แห้งบ่มือ
มันหนักเอาเอาจับคอยจับให้
<laughs> บัดนี้เอาอันแตงโมลงบัดนี้โอ้ย เผ็ดในได้บัดนี้ได้เอาลงเทื่อละหน่อยได้บัดนี้บ่ได้เอาลงหลายบ่ได้นี่ อื้ออื้อพงสายตาคักๆบัดนี้
อืม
อุ้ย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 เฮ้ย
มันหอมด้วย
คักคักคักบัดนี้ แกงโมอ่อน แกงส้มแตงโมแตงโมอ่อน คักหลายบัดนี้ ปิดฝาไว้ก่อนเด้อ ใส่น้ำตาลอันนี้เกลือใส่แล้วถ่ายน้ำบ่ทัน
อ้าว
<laughs> เกลือใส่น้ำตาลใส่ น้ำปลาใส่ ใส่น้ำปลา ใส่น้ำมะขามเปียก
ให้พึ่งใส่ เด็ก
ใส่น้ำมะขามเปียกอันนี้ ใส่รสตอนมันค่ะ
นั่น
ตักเขากระเบิงเอาบ่ให้เพิ่นนะ ในมันก็ โอ้แล้วบ่ต้องออก